นี่ครับมายิงหนูได้กินหมกหน่อไม้ครับ เดี๋ยวชมหมกหน่อไม้ก่อนงามมันไหน โอ้ ยอด นี่ครับหมกหน่อไม้ สี่หมก เดี๋ยวชมหมกหน่อไม้สวยๆก่อน มื้อนี้ลมแรงแรงครับมื้อนี้ ครับ น้ำลายแตก สิมีเมนูตำแจ่วจักหน่อย ตำบักม่วง โอ้มีหมึกเดือพร้อมตัวนี้
โอ้เฮาบ่ทันได้ช่วยหน้าช่วยตาอยู่เฮ้ยอย่าฟ้าวมาทายเฮาได้ช่วงบ่อีหยัง
นี่ครับพ่อครัวครับ
นานหัดมาตัวยายาข่อร้องขอร้องเฮาบ่มัก
นี อืม เดี๋ยวต้องเอาเราใส่พ่อครัวจักหน่อยยังกล้าออกกล้อง
ผู้ครัวเพิ่นบ่กินเหล้าเนาะอามันนี่
อืม เดี๋ยวขอให้คนลิ้นก่อน
บ่บ่เฮาบ่เอาเด้เฮาบ่เอาเด้
นี่ริวอยู่นี่
อืมอีอีขอบคุณมากๆเลยนะแต่ว่าบ่เอาอีหลี
หมักเสติงลิงครับสุดยอด ส่งไปทางบนสันบ้าน
ทางพุ่นเอาบ่ทางพุ่น
แน่
แก้ไขเด้บ่อีหยัง
แต่สิได้กินผู้เดียวหรอบ่ที่นี่อ้ายแล้วเด้ งามเอาไหมครับ
อ้ายเราเอาบ่อ้ายอันผู้คุมหมอนั่นอ้าย
ตาย
บ่มีผู้กินเหล้าเด้เฮ้ยบ่อีหยัง
เดี๋ยวขอซิมมองลงใหม่ก่อนครับ
ฟังเสียงเนี่ยแต่ละคน
อืม
ใกล้
มันหากินเราย่างเดียว
ใกล้สิกินแนวใหม่แล้วเด้
อืมครับ
มันอากาศเปลี่ยนแปลงแล้ว
มันจะเอียบครับเที่ยวแล้วได้กิน
เจ้าดิสัน
มันปลา
ก็ไปนำกันตัวกับหมู่ตู่บ่แม่นบ่
แมนว่าอยู่ตรงเพราะแบบเมียนในป่าไว้แต่แม่ โอ้ เอ๊ะส้มตำม่วงครับ
เบิ่งวิธีการตำบักม่วงของเขานี่ติ
ตำม่วงครับ
<laughs> โอ้ย
ตำพริกใส่หยังในเพื่อนตำได้พริกกว่าคันแรก
ตำแต่พริกกับเกลือใส่ซะก่อนอันดับแรก
โอเค แล้วก็ย่ำม่วงลงไป
ยำบักม่วงลงบัดที่นี่
อืม
ผู้ขี้ร้ายเนี่ยให้พร้อมเนี่ย
อันนี้ห้องคนปวดไม่เกี่ยวเลยบ่
โอ้ยให้ไปอาบน้ำอาบในซะก่อนยังไม่เฮ็ดจังสิว่า
นี่หลาครับคืนอ้อยมาใหม่ๆเฮ็ดกับข้าวกินกันครับนี่แหละบรรยากาศ ต้มอีหยังอันนั้นขอหมออีหยังอ่ะ หนึ่งเขาวะโอ
ผู้หนึ่ง้เขาก็หนึ่งให้ไปทายเอา
โอเคไปเบิ่งหมอหนึ่งเขาครับต้องหนึ่งเขาพร้อมนี้
มีเขามันจะได้กิน
ครับต้องรอเขาก่อน
กำลังเผามีดครับ
<laughs> ว้าว
โอ้ย
โอ้ยดามมีดก็หักนี่วิธีเผามีดออกนะครับนี่ตัดอ้อยแต่ด้ามมีดมันหัก เผาเผาเผาเอาด้ามข้างในมันออก นะครับ เผามีดเอาด้ามเปลี่ยนด้ามไหม นี่ครับวิธีอีสานเขาอยู่แบบนี้ แล้วกำลังขังมาไฟหนึ่งเขา
น้องสาเลย
<laughs> หมอหนึ่งก็น้ำน้องสาครับ
ไปทายเอาแน่ ของสาร แล้วก็เสียไป
ใส่ที่ยัง
<laughs> นี่เป็นบรรยากาศครับสุดยอด เดือนกำลังขึ้น งามไหนเบิ่งหวนนะเบิ่งหวนนะพี่ดิ นี่นะครับหวดอยู่หน้าอยู่บ้านโอ้ดีอยู่นี่
อืม กำลังสร้างผลิตใหม่
<laughs> เอาเบิ่งตำม่วงต่อ
สองหน่วยมันจังสิอิ่มกันมันหลายคนก็ว่าไป
ได้การ โอเคโอเค บักม่วงอีหยังนี่เพื่อนเป็นผสมแต่นี่
โต๊ะ จัก
พันธุ์หยังวะ
โซกโซก
ตัวนั้น
อืมโอ้โหอันนั้นว่า
โอเค
โอ
อันส้มข้วดมันนี่ขวด
ย
อันนั้นเด้อนี่เด้อนี่เด้อ
กด มันกดเหลามันวะน้ำตาล
เออน้ำตาลสดดอกอันนี้ขวดน้ำปลาดอก
โอเค โอ้ ป่านเฮานี่ พัฒนาไปหลายครับเราบ่ค่อยกิน
มันพ่อมันเปล่าอ่ามัน
อืม
ได้ลูกกี่คนเหรอเพื่อนท่านจะถามมัน
เอานั่นบ่สวงเลยดิ
เออ สองโลบ่
อืม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โตได้จักคนเดียวตัว
บ่ได้ยักคนเลย ท่านมีหอดเมีย
บ่จบเจอ
จบเจียเขาตัวคนหรอก
แม่นบ่ คือผู้มือนี่ไปจังใดหั่น
ไปได้โดนแล้ว
แม่นบ่
เอาจังไดเนี่ย ปลาแดกบ่ขาดบ่ได้เด้ปลาแดกนี่เดี๋ยวเขาขอเบิ่งนะเดี๋ยวเขาขอเบิ่งนะ
เอ อขาดบ่ได้ เบิ่งกันน่ะมันเป็นตาใส่บ่มันบ่เป็นตาใส่
อืมในการ
อืม
แม่ แมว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  โอ้ปลาแดกหอมเลยปลาแดก ปลาเค็ง
อืม
เค็งน้อย
ก็สิใส่ลงนำกันไปเบิดแหละติ
เอาแซ่บอยู่แล้วล่ะ
โอ้เอาคักปานนั้นบ่เฮ้ย
โอ้ยทุกขั้นตอนเลยการอยู่การกินบ้านๆเฮานี่
อืม
เพื่อนๆมักไผเบิ่งไกลๆเขาไกลบ้านเขามักแท้
ติ
แม่น บ่มีน้ำอยู่บ่อยู่นี่
อืม
ตอนลงน้อยๆเพื่อน โอ้ยน้ำลายแตกขาดละ โอ้ใส่หัวปลาครับ
<laughs>
บักม่วงตำบักม่วงนี่จ้ำไปนี่
อืม มันขี้ร้ายเนี่ยให้ออกพุ่นน่ะติ
นี่ครับ เชฟพ่อครัว เพื่อนเตี้ยครับคือ
<laughs> โอ้
ลองเพลงน้ำแน่เพื่อนตำฮวงไปตำม่วงไปลองเพลงไปน้ำมา
ย โอ้ยอย่าว่าตัวขอร้องล่ะ
เอาเพลงไปน้ำ อืม
โอ้ยอย่าว่าให้ร้องเพลงร้อง
เออ
ลำตัวเฮ้ย
มันจังได้บรรยากาศเนาะ
เปิดทำไมเพลงตัวนั้นปิดไว้เฮ็ดหยัง
เอออันเขาเปิดท้ายวิดีโออยู่อันท้ายวิดีโอมันบ่มีโทรศัพท์เปิดเอาแต่เฮ็ดกับเขาแล้วก็มันเปิดคลิป
บ่ อืม
อืมโอ้พอครัวเลยสบายเลยรุ่น แต่เขาบ่มีเมนูหนูว่าปิ้งเนาะ ลม
เดี๋ยวให้ไปยิงมันสุเปียงจักหน่อยนี่แล้ว
อืม
วน
<laughs>
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ถามว่าล้มนี่โอ้ยเจอจูดให้อยู่นี่จูดจะบ่ตีมื้อนี่
ตัว
ได้นกกดได้หนูออกจากแปวมาในงูเนี่ยงูย เรียบร้อยแล้วบ่นี่เพื่อน
มันอันนี้อยู่ มันล้มมันล้มบอกเข้าเจ้าไปเนี่ยว่ามันล้มอยู่มื้ออื่นเช้าพุ่นละว่า
เอาเบิ่งบรรยากาศกันต้องชิมนี่ครับ เป็นไงขาดยัง สมโพธิใส่น้ำปลาลงไปอีก
โอ้
นี่ ขาดบ่ได้นี่ชูรสใส่หลายแซ่บหลายครับ อืม
เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดเนี่ย
<laughs> โอ้ยน้ำลายแตกแล้วมีปิ่งหมูห่อนเนาะโอ้ย
อืมปิ้งหมูสิคักอยู่ว่ะ
ขาดบ่มีเพียงเพื่อน เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวขอเข้าถ่ายรูปก่อนนะยังกิน จัดงามๆเดี๋ยวงาม โอเคเสร็จเรียบร้อย นี่ครับ มือหนึ่ง
เอา จิ้มมือกันน่ะ
ได้เพื่อนได้ ขอสอนนะชิมเขาถ่ายรูป ชิมก่อนถ่ายรูป ชิมตำบักม่วงครับรอบดึกประมาณสี่ทุ่ม งานบ่เพื่อน
หาทุ่มครึ่ง
หาทุ่มครึ่ง
เงินเดียว นี่เดียวขึ้นอ้อยแล้วก็สิมากินเขาบัดที่นี่แม่นบ่
อืม อืม
เก่ามัน
แซ่บครับสุดยอด จำมือนี้
ว่าเสียบรถง่าย
เป็น อาหารเจตำบักม่วงแล้วก็หมกหน่อไม้ ขาดบ่ได้คือปลาแดก
มามามากิน
ขออยากถ่ายรูปก่อนครับแป๊บนึง นี่หมกหน่อไม้ครับ บรรยากาศเกินอ้อยไม่ไหม
ไอเอา
<laughs> หมกหน่อไม้สี่หมกครับ
บาท <laughs> บาทกูสิได้ออกซ้อนละก่อน
<laughs> มีแต่ม่วงตำเซ็ตใหม่ๆครับมีของหวานผมเด้ผมมาจากบ้านมาตรฐานนี่เลยว่า ว่าเขากำลังหนึ่งอยู่หันมาได้กินก็ปิ้งหนู มันเป็นเขาอยู่บ่นี่เพื่อนก็ยังแข็งตั้งแต่
โอ้ยตัวบานมันจะทุ่มแล้วเนาะ
<laughs>
อันนี้ก็อุ่นไว้แต่เมื่อวานนี่เนาะว่าซั่นสิได้หนึ่งไม่บ่
ชิมน้ำชิมน้ำ อืม
อันผู้หิวคือปั้นทุนกวนน่ะนั่นเนี่ยอันนี้
แม่นโอเคเขาเอิ้นปันทุนเนาะหิว
อืมโอ้ยปั้นทุนไว้
อืม โอ้ลงไปมีลูกโดดพร้อมมีเนื้อหมูพร้อม
ถ้าให้เขามันสุกซะก่อนจังเริ่มใหม่
นี่ครับหมกหน่อไม้ถูกวิธี มีหน่อไม้ มีเนื้อหมูมีพริกลูกโดด บ่ตายแล้วมึงมันหมูบ่ตายแล้วมึง ครับจิ้มดอกม่วง เบิดเกินมันนี่อุ่นท้องไปก่อนตอนนี้ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศตอน ปิ้งหนูให้เบิ่งอีกอันนี้ก็ขัวหนูปิ้งหนู
แต่ว่าลมยังสิบ่แน่ใจติ <laughs>
แซ่บ แล้วแซ่บไปดิหมกหน่อไม้ แล้วของหวานมือไว้ก่อนครับกินเราอยู่ ขออีกคำ ใช่
ของหวานนี่เขาเจ้าสิกินหลังอาหารตัวปกติมัน
เปิดเพลงแล้ว แมน บวยบักอือเลยเนาะ สุดยอด ครับหมกหน่อไม้แซ่บไปดิ
เอาไปลุงมาแม่มาแม่
มาไหมครับมาแม่
เอ๊ะ
โอ้ดำดำมีดได้แล้วแล้วแล้วเผาแล้วแล้ว หาเขาทอนกันเลยหรอกเพราะว่าสุดยอด นะครับมากินเขาอยู่ป่าเฮ้ยก็แซ่บ เขาป่าตอนคืน สุดยอด
เพราะว่ามันหิวเด็กจี
อืม
<laughs>